ทำไมหรอ อยากนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนเอ็กซ่านะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาทำการสอนนะครับ สอนกระโดดนั่งยิงกระโดดพ่อมึงดิ scope กระโดดยิงนะ ก็มีน้องแม่งถามมาเยอะเกินอ่ะ ถามผมมาเยอะถามมาทำไมหรอ เยอะก็เฮียแล้วคนเดียวนะครับ ก็คนเดียวผมก็จะสอนนะ บอกให้สอนว่า
ก็วิธีผมจัดฉากครับ
กระโดด scope กระโดดยิงเข้าหัวนะครับ
ไม่เข้าหัวตลอดหรอก
โอเคเดี๋ยวเรามาตรงเป้าซ้อมยิงก่อนนะครับ สลับในคอมก็นั่นแหละครับ ก็ให้แบบว่า ตอนแรก คือสอนยังไงดีวะเฮ้ย ก็ให้ยืนนิ่งๆนะหันหลังมาปึ๊บใช่ปะ เอาเป้าวางไว้ข้างบนนะครับ เป้าวางไว้ข้างบน เอาวางไว้ข้างบนหัวนะครับเอาวางไว้ตรงนี้มันจะยิงไม่ได้นะ วางไว้บนหัวก็แต่มันลุกนั่งแหละ โอเคเดี๋ยวเข้าเกมไปเลย เข้าไปเล่นให้ดู เอาเฮ้เอาเฮ้ เนี่ย แล้วแต่มันคล้ายๆลุกนั่งแหละใครลุกนั่งเป็นนะเล่นได้แหละ วางไม่ตรงขาแล้วแต่ผมแนะนำว่าตรงหัวก็ได้นะ ไป มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เอาไปไหนหมดแล้วเฮ้ย เข้าหัวเดียวเองนะ โอ้ไม่ขึ้นหัว ท้อเลย เอาเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ มันแล้วแต่คนวางนะวางเป้าไว้ตรงไหนก็ได้แต่ถนัด โอ้มันขึ้นหัวเลยมันขึ้นหัวเลยมันขึ้นหัวเลยไม่ใช่เลย โอ้มันอัดตัว อัดตัวเขาเละเลยชิบหาย อย่างต้องให้ศัตรูยืนนิ่งครับยืนนิ่งทำไม่ได้ ไอ้คอมแม่งไม่ถนัดเลยว่ะเข้าหัวเดียวเองอ่ะไม่เท่เลย ยิงเข้าหัวเดียวเลยอ่ะ เวลาศัตรูยิงนิดนึงก็ เขากระโดดยิงนะครับเดี๋ยวก็รู้เทคนิคนะครับใครลุกนั่งเป็นก็ง่าย คล้ายๆกันแหละ วางแล้วข้างล่างขาก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็นข้างบนหัวนะครับ ฝึกไปนะครับเดี๋ยวก็ชินนะผมยังไม่ชินเลยเนี่ยแต่ว่าอยากจะสอน นี่อ่ะ นี่อ่ะ เอาเฮ้ย เนี่ย ต้องวางไว้สูงๆเนี่ย ผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสเต็ปลุกนั่งนะครับ ก็ไปฝึกดูนะครับจำไว้นะครับ scope กระโดดแล้วก็ยิงนะครับ มันก็เหมือน การ ย่อยิงนะครับลุกนั่งย่อยิงเหมือนกันแหละเหมือนลุกนั่งเลย แต่มันแค่เพิ่มการกระโดดมา ก็จับจังหวะให้ถูกครับเล็งไว้ข้างบนหัวมันเลยนะ อันนี้ผมเพิ่งกลับมาโรงเรียนเลยกลับมา cast ให้ทุกคนดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมเนี่ยวางป้ายบนหัว scope กระโดดยิง scope กระโดดยิงอะไรประมาณนี้นะครับคลิปเป็นอันนี้ก็เป็นคลิปข้างหลังนะครับ ก็ฝึกไปนะครับ ห้ามท้อนะช่วงแรกจะท้อมากท้อมากแล้วค่อยๆมันจะค่อยๆโหดเองนะครับ โอเคก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับทำให้ได้นะครับ ผมตอนงงก็ขอโทษด้วยนะครับบ๊ายบาย